พี่น้องกับข้าวแล้วแล้วมาจ้ามากินข้าวนำกันปรุงลูกๆจงไปให้ <laughs> แกงอ่อมตับ ผ้าขี้ริ้วยำผ้าขี้ริ้วมึงน้องปอนจงตับไว้แม่
คุณชอบรู้ไหมครับ
หมกหน่อไม้ใส่หมูแต่เมื่อคืนมันเหลือก็เลยมากินพี่น้อง
ความรู้สึกคุ้นเคยอย่างน้อย
เดี๋ยวจะอาหารอาหารตอนบ่ายตอนเที่ยงตอน แลงรวมกันเลยวันนี้เพราะท่านได้กินยาเลย
คุณลองใช้มุกนี้กับตีนบ่อยสิคะ
มาจ้ะมากินนำกันพี่น้องจ้ะ ยายนาลีหิว หิวข้าวแล้ว อิหยังคือเฮ็ดบ่เป็นตาแซ่บแท้
อยู่ตรงไหน
งาบ
หยาบแล้วหมูเฒ่า
ต้องให้อุ่นน่ะ
งัวเขาเฒ่า
ต้องตุนเฮ็ดอัน
ก๋วยเตี๋ยวอืม
ขอบคุณค่ะ
แซ่บพี่น้องแซ่บมั้ย ยายนาลีเฮ็ดกับข้าวหัวกะแล้วจ้า หมกหน่อไม้ เหลือเมื่อวานนี่ล่ะ
นักสร้างแรงบันดาลใจ กับผู้ชายมักมาก เหมาะสมกันจริง
ตับไก่ อืมเอาซ้อนมาพี่น้องไปเบิ่งซ้อน ลูกกินแต่ก้อนแม่หรอก มันจังอ่านร้านไอออก เออ บักพริกเขาคอมัน
เป็นหยัง
จบให้สวย
แซ่บผักชีลาว
งานนี้ซีรีส์มหากาพย์
ใส่ผักชีลาวมันหอม
แน่
หอมเข้าในปากเลยพี่น้องเอ้ย
หวาน
อืม อมตับ
ฮัลโหล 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 ไอ้นุมึงอยู่ไหนเนี่ยกูเหงามากเลย
เห็นยายเฮ็ดก็อยากเฮ็ดนำยาย
เออ รีบมา รีบมา รีบมา
แกงหน่อไม้พี่น้อง โอ้ว่ามันแกงหมก
คุณอยากรู้ไหมครับ
หมกหน่อไม้
ว่าผมคิดยังไง
ขอโทษนะคะ เสียงเพลงดังมากเลยฉันไม่ได้ยินเลยอะ
อืม หลานก็เออ เอออะ กับข้าวหลายมื้อ ยำผ้าขี้ริ้ว
ชาน
ยำผ้าขี้ริ้วพี่น้อง
Stop.
อืม ผักขี้ริ้วกะเพราหัวก็จะเถ่าครับ ปานว่ายำยำอยากจะติกว่าเป็นเด่น <laughs>
ปวด
ดึงดึงดึง
ปวดกราม
ไม่กิ่งตับอ่ะ สุด สุดยายลีด้วยเนี่ย ตับไก่ ยายลีสิทอดก่อนพี่น้อง ทอดกับมะอ้อมมันก็หอม ทอดมะอ้อมแล้วมันสิหอมอ่ะนะพี่น้องจ้า อืมเสียงหลานจ้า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 อยู่
พี่ยู
โอ้ยพี่น้อง
เป็นอะไรหรือเปล่าคะ พี่ยูเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ คุณ
แซ่บ
ล้มได้ไงเนี่ย
ทั้งแซ่บทั้งบ่เผ็ดพอดีเนาะ เผ็ดก็ยังกินบ่ได้
ทีหลังระวังหน่อยนะ ไปเลยไป
ผักก็สิเปื่อยไปปิดไฟก่อน
พี่ยูเป็นอะไรปะคะ
สวัสดีครับทุกคน
ยายรีบปิดไฟก่อนไฟอัน
มีอะไรหรือเปล่าทำไมดูเครียดกันจังเลยฮะ
ผักมันสิเปื่อย
อ้าวคุณชาญมาแล้วเหรอครับ
สุกแล้ว <coughs> พี่น้องกินข้าวแลงกับหยังเนาะพี่น้องจ้า ทางเมืองไทยเพิ่นก็สินอนแล้วล่ะเนาะ อยู่พี่ก็
อันนี้เนี่ย
อยู่ไอร์แลนด์ตอนนี้ก็สี่สามโมงครึ่งแล้ว สามโมงครึ่งแล้วพี่น้อง
ผมว่าคุณชาญต้องขาเจ็บแน่เลย
อืม เมืองไทยก็สิสามสี่ทุ่มแล้วล่ะ
ที่นั่นดีกว่าไหมครับ ผมพาไป ให้ผมพาไปนะครับ ให้ผมพาไปดีกว่าครับ
บวกบวบ
เออไม่เป็นไรค่ะแค่เจ็บเท้านิดเดียวเอง
อืม
อย่าฝืนเลยครับ
ตับไก่
เชื่อผมสิ
ห่อน ขออนุญาตเป่าพี่น้องห่อน อืม อืมห่อนห่อนเผ็ดเผ็ด
ไม่อยากรบกวนคุณ ปล่อยคุณเขาไปเถอะค่ะเขาเรียกให้คุณปีนช่วยแล้วนี่คะ
อืม
ถ้างั้นเดี๋ยวผม หาน้ำแข็งไปประคบให้นะครับ ได้ครับ ค่อยๆเลยครับ เฮ้ยไอยู
ข้าวติดคอบ่บ่ทันได้พี่น้อง
ปาเป็นนั่นรู้จักคุณชาญด้วยเหรอวะ
แซ่บคักไม่ต้องแนวแซ่บๆ ยายลีกลับไทยสิเป็ด อ้อมตับให้แม่กินอยู่
ฉันรบกวนคุณตินมากไปแล้วอะค่ะ
อืม
ไม่นะครับ เพื่อคุณฉัตรเลย ผมยินดี ขออนุญาตนะครับ
จักสิกินอิหยังดีมันหลายโพดกับข้าว <coughs> สามอย่าง ตับหมกหน่อไม้ ยำผ้าขี้ริ้ว อืม เสียงนก นกน้อย พ่อใหญ่จอนยำบ่ได้ผ้าขี้ริ้วเจ้าปวมรุด <laughs> ไม่หยาบ
ไม่รับเหรอคะ
ไม่ว่าแต่พ่อใหญ่เถอะเว้ย
<laughs> นกบอกว่าจะบัดแต่พ่อใหญ่เดี๋ยวเว้ยซั่น งัวเฒ่าเลยเนาะ
อืม
ฉันว่าคุณรับเถอะค่ะ
เอาสีเทาตัวประมาณ
ค่ะ
ปวดหู เขียวจน
งัวเฒ่าพี่น้องมันต้องมันต้องตุนขึ้นแม่เฮ็ดมื้อน่ะ
อืม
มีเครื่องบ่ล่ะเครื่องพะโล้บ่ ฮะ เอาอยู่ร้านพ่อใหญ่นี่บ่แม่
เอาไอ้ที่หลังทำแล้ว
ร้านพ่อใหญ่นี่มีบ่ สั่งร้านพ่อใหญ่ของฟ้าไทยแต่
ฮัลโหล
ของ
ติน
โลโบระบะ
คุณทำอะไรอยู่เนี่ย
อืม
ไลน์ไปก็ไม่อ่านโทรไปก็ไม่รับ
เมื่อนั้นแม่ตุนจะหยังนะ
ผมอยู่ในบาร์นะครับพิมพ์ เสียงมันดังจะตาย
เมื่อนั้นแม่ตุนจะหยังนะฮะ
แล้วเมื่อไหร่คุณจะกลับ นี่มันดึกแล้วนะ
ผ้าขี้ริ้วกับหยังฮะ
ผมก็กำลังพยายามหาทางกลับอยู่ คุณก็รู้นะมางานแบบนี้เนี่ย ถ้ากลับก่อนมันจะไม่ดี
แซ่บเลยพี่น้องแซ่บแซ่บไม่แต่แนวแซ่บแซ่บก็หิวข้าว
ตอนเนี้ย น้องยิ่งงอแงหาแต่คุณ เรียกหาแต่คุณเนี่ย
ตับ
โอเค งั้นเดี๋ยวผมรีบกลับนะ ทำไงดีวะ
อืม
ขอบคุณครับ น่ารักชอบ
ผักบวบ
จ๋า เดี๋ยวผ้ามาให้คุณผืนหนึ่งไปกับน้องเขาเนี่ย อ๋อได้ได้ได้ไปครับ เฮ้ยมา
ตับไก่ตะกี้ร้านก็เรียนหลายหลาย
พี่ยูไปสนิทสนมกับผู้หญิงคนนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่
เดี๋ยวนี้บ่มี ยายนาเรียมาจากดับลินเมื่อไปหาหมอเมื่อวันพุธน่ะ
ต้องออกตัว take care กันขนาดนั้นด้วยอ่ะ
พี่ทำงานกับเขา เราสองคนก็เลยรู้จักกัน
ระวังนะคะ ผู้หญิงคนนั้นแรงมาก ก่อนพี่ยุมา
โอ้ย
ยังเต้นยั่วคุณตรินนัวเนียกันอยู่สักพักนึงเลยอะ
ตาง
พี่ยุไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมผู้หญิงคนนั้นหรอกค่ะ
มันจะนะครับหมกทำไมยันเล็กๆอ่ะ
จาดีๆหน่อยสิครับ
ก็สิตางห่วงแล้วก็ห่วงพี่อะ
จ้ะ
ถึงได้มาเตือนนะคะพี่ยุ
พี่ขอบคุณนะครับที่เตือนพี่แต่สิตางก็ไม่ต้องพูดแรงขนาดนั้นก็ได้
ว่าสิแบ่งให้อ่อนกินกัน อ่อนปัจจุบันนะจ๊ะ
แล้วอีกอย่าง เราสองคนก็ไม่ได้เป็นอะไรกันแต่เป็นคนพี่น้องนะครับ เวลาที่เขากับคุณสุดาเขาจะเดือดใส่ใคร สิตางต้องระวังตัวหน่อยนะแถวนี้คนเยอะ
แซ่บคักพี่น้องคลิปนี้ยายนาลีก็ฝากไว้ส่ำนี้ก็แล้วจ้า อืมมากินข้าว
ว่าสิตาง
นำกันแซ่บๆ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ร่ำๆรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งวันที่ หนึ่งเมษายนเนี่ยเด้อพี่น้องถือทั่วกันทั่วหน้าใครก็อยากถือคือกันขอให้คอยถือน้ำเด้อคอยจะได้มีเงินกลับบ้าน
วันที่ สิบหก
โอ้วันที่สิบหกเมษายนจ้าเราผิดพี่น้องวันที่สิบหกขอให้ร่ำๆรวยๆทั่วหน้าเนาะจ้าเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพ่อแม่พี่น้องร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมา
พายุ
เทมาความเจ็บยศได้ความไข่ยศมีเด้อจ้ามีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้
ทำไมอยู่คนเดียวครับ
คุยโทรศัพท์อะค่ะ
อ สงกรานต์แล้วพี่น้อง
งั้นผมขอดูข้อเท้าหน่อยนะครับ
สวัสดีปีใหม่สงกรานต์แล้วพี่น้อง กลับ
ผมประคบน้ำแข็งให้
บ้านกะ
ขออนุญาตครับ
ค่อยไปเด้อเมาอย่าขับเด้อผู้ใดกลับแถวอีสานก็เลยพี่น้องจ้า
คุณชอตลองขยับดูนะครับ
พากันกลับบ้าน
ว่าเจ็บตรงไหน
ค่อยๆไป
ค่อยๆนะ
อุบัติเหตุมันเกิดได้ทุกเวลาเนาะจ้ะเนาะค่อยๆไปเด้อจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย